คือกับมือเนาะไปได้เออแว่นกันแดดเนาะ
กันกันแสงไฟจ้ะปู่
ว่าโอ้แสงไฟกับแดดมันคือกันว่ะ
จ้ามันแสบตาปู่
โอ้เป็นอย่างนั้นเออพ่อจะลองใส่ลองดูนะเออเวลาพ่อไปเที่ยวนะ <laughs> คือแว่นให้พ่อนะเด้อคือเอาไปกันแดดนั่นมาขึ้น เออห้าไฟแข็งขี้เข่าตาว่าเสียแข็งตามันบ่
จ้าปู่
ทำพ่อแม่มือขึ้นมาเป็นแป๊บแป๊บอืม
ไฟมันเหลี่ยมแพบๆๆๆ
เออเอวเป็นเอวอกเป็นอกเนาะ อันนี้พ่อก็จะแค่กันไว้คือกันเนาะกันได้บ่ กันผู้สาวทำน้อยจะบ่ ว่าใจว่าจะว่า จะปากนั่งแข็งมุกพับพ่อไปอีกว่า คักแน่
จ้ะ
ได้หนาวนะอืมเนาะอืม เอาหาอื้อร่างกายมือมือขบมือหลับมือขบมือหมาสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะให้ห่างมือคือแกกระเริงกระเริงนะลูกนะอืมคือหลังอย่าใส่แต่ตัวเองให้พ่อใส่บ้าง มันจะได้ชมคน คักเน่นะ จะได้ชม โง่โง่ เราโม่โอ้ยเบื่อบ่ปัจจุบันจะคือนะ มันบ่คือเขาอยู่บ้านเนาะว่าจังเถอะ โอ้ยลืมพ่อเราอยากพาไปเด้อมือแรกไปเขาเบิ่งเข้าไปเบิ่ง
ครับปู่
ไปน้ำกันเนาะ
ครับ
ไปกับผู้ชายได้บ่ ผู้ยิ่งดาวไปของแข้งของขาของนั่งมาห้ามไปเด้อค่ะ
เอาลูกลูกก็ไป นำแม่ครู
เออกับพ่อได้ว่าหรอกเออแต่ว่าจะไปกับพ่อพ่อสิไปมือแรกผู้ชายกับผู้ชาย พ่อไปน้ำผู้งาผู้ยิ่งหรอก ทักมาอีหยัง เบื่องามเบื่อโอ้รำคาญ เออหาไปกับผู้ชายมันขาตามันโต คักแน่เรื่องนั้นคือมั้ง
ครับปู่
มือแรกเอาจักตาดเขาว่ามือแรกเอาจักตาดว่าบอกคือ
ครับปู่
เอาจักคือรอยอีนักกอกอยไปหนัง อีนักกอกอย
<laughs>
จ้าปู่
ไปคือต้มบักขามเข้าไป
<laughs>
อืมมือนึงบักเธอเอ๋บ่ว่างแต่แล้วพ่อพาพ่อไปว่าราชการนะ โอ้ยพอจะมาราชการนะเนาะว่า ธรรมดาแล้วเนาะคือเนาะ
ครับปู่
เออคนห้าเกิดมาอืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติ สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมพวกนี้เขาว่าโอ้มาว่ากันขันเด้อ มามัวไปหนาใช่ป่ะ ของใครหมดยัง
หมดแล้วจ้ะปู่หมดแล้ว
ทางนี้จ้ะปู่
ทางนี้ว่ะอืมก็ใช่ตัวบ่ได้ใช้เว้น บ่ได้ใช้เว้นไงเนาะมันจะเป็นไปเนาะ เอออันนี้เอ๊ะคือผ่าทางช่องบักเขือเออถอดแหวนคือเนื้อไม่จางเพราะงั้นคือว่าท่านใจว่าท่านถือเรื่องมือว่าท่านใดถือกระโตด้วย บักเขือเออว่าพ่อพ่อขอเลยว่าใจเริ่มเดี๋ยวคุยกับเอฟซีใช้บุญปู่ตาก่อนนะอืมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องนั่งได้ร่วมบุญกันมากนะลูกเนาะ
ครับ ครับ
อ่าให้ลูกรักมือขบมือหลับมือขบมือมันอายุวันนะสุขาภระหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกนะเออใช้บุญขององค์ปู่ท่านคือปู่คือพระขาวนะลูกนะเออปู่คือพระขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่ปุ่นคุ้มของเฮาให้ลูกร้านได้คือเจอขังห่วมบุญไปกับแม่คู่แล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญทุกคนอ่าทุกทวงหนาพร้อมเด้อ เออฮะของใคร
นางธิดาจ้ะปู่
อันนี้นางอะไรนะคือด้าเออรวมบุญรวมกุศลมาเด้อพอเอ้ยมือหน่อยหอมน้ำค่ะ เออคอยชักชงขางบุญไปน้ำแม่คู่อ่ะขอให้อื้อร่างรักเจริญเจริญนะ สุขภาพแข็งแรงกิจการงานให้ดีขึ้นนะอย่าขึ้นมากเป็นมือคือคนนี้อืม เออ อันนี้ข้างใครอืม
ยิ้มจ้ะปู่
ของยิ้มสะสมบุญนำปู่ครับ
โอ้ ลืมลืม
<laughs>
โอ้ลืมเอออีพ่อขอขาชมขางปุ่นได้แล้วพอเด้อว่าทำมาเป็นกันคือเรื่องเขียนคือเป็นกันคือหนังหมอ ขักแน่เนาะ
<laughs>
เออ อีพ่อเอาแห้งบ่ได้ห้องแห้งได้เขียงบ่มือเด้อ เป็นยังคือเขียงบ่มือ
ครับ
ก็ เขากอกแรงกอกครึ่งครึ่งกับร้องกอกคงอ่ะ กอกไปก็มาคือแรงขอกกับว่ามือว่าแค่นี้ดึงนะอืม
<chuckles>
ขักเนาะ
<chuckles>
ไปบ่บอกพ่อนะ ทำไมไม่ชวนพ่อไปบ้าน ขักเลย ว่า บ้านเขาแตกเรื่องพอไปแตกเหมือนแตกเงาเลยเหมือนได้เรื่อง
ครับปู่
มาเป็นข้าพ่อจะไปน้ำเขาพ่อจะไปมันมันมันไปแน่ พ่ออยู่ข้างบ้านก็ได้ไปว่าไปเขาทั้งทั้งนั้นก็ได้หรือ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เอออาขอให้ยืมมือโขกมือราบเด้อเด้อให้ห่างมือดื้อได้ กิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลืมว่า
ครับครับ
ลืมเด้ารถข้างเก่าไปเด้อ
บ่รถคันเก่าติปู่
เปลี่ยนรถข้างใหม่ได้บ่มึง
ได้ครับ
อืมเพราะว่าเขาถือกลับได้
ครับ
ต้องเอารถข้างใหม่ไปเด้อ
ครับ เอาคันใดล่ะปู่
หูจักบ่ เอามอเตอร์ไซค์ห่างมาเริ่มไป
เอามอเตอร์ไซค์ห้าง
มอเตอร์ไซค์ห่างขนาดกูขายอื้อเขียวพอกูขาย
โอ้ จอดอยู่ข้างบ้านล่ะปู่
เออน่ะเห็นดูมันบ่
ครับ
ต้องเปลี่ยนได้เรื่องต้องเปลี่ยนได้
เอามอเตอร์ไซค์ไปบ่ปู่
เอามอเตอร์ไซค์ห่างไปห่างคือรถคันนี้นะ
ครับปู่
เอาคันนั้นไปมันค่อยจะหึง
ครับ
มันค่อยจะรวยเข้าใจไหมอืม
ครับ
แม่นบ่
ไปตอนใด
จำได้ไหมล่ะคันเขียวๆน่ะ
ครับปู่เอา
มอเตอร์ไซค์ห้างนะ
ไปตอนใดล่ะปู่
เอาไปตอนไหนวะจึง
ครับ
เอาตอนเรียนลงโป๊กโป๊กเข้าไป
ดอ แดดร่มลมตก <chuckles>
ไปจะเรื่องนั้นมันห่อนเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
มีฮอตดอก
เออให้เรียนลงโป๊กโป๊กเข้าไปเด้อเออขั้นไปจะเรื่องนั้นมันตากแดดมันห่อนมา
บ่ลง
ครับปู่
เนาะโอเคเนาะเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าหกเก้า
โอเคครับ
อ่ะเขาใครมา ไม่หนักคือหนักแค่บาท หนักโอนโต้นด้วยวันหนึ่งไหมอืม หนักเหรียญพอ อันนี้ก็คือเหรียญห้าใช่ไหมอืม
จ้าปู่
อันนี้ก็คือเหรียญถือใช่ไหมโอเคถือกับหาได้รู้ถือกับหาผ้าแต่ว่าเหรียญบาทจะเอามาแล้วมันหนักอืม
จ้า
ถือกับห้าได้นั่น
จ้าปู่
ได้ถือกับหานั่นแหละอีนั่นก็ก็อืม ข้างมาเท่าไหร่ก็คือได้เท่านั้น แล้วก็ได้หลายได้ถือกับหา กูว่า แล้วก็เสียเออกูว่าแล้วกูขอดมาใช้ เออนางเอกก็ใช้พวงหูงานกับอีนางวิไลวันกองก่อนพร้อมครอบครัวขอช่างถวายห้าร้อย ปู่ให้ลูกถูกทุกวันนะทุกรอบนะจ๊ะปู่ จะไม่มีตังค์ไถ่คายจ้า มาเขียนได้ละเอียดคัก
ญาติปู่บ่เข้าใจปู่
ถ้างั้นแต่ไม่มีตังค์ไถ่คายให้พ่อนะให้ลูกถูกทุกรอบนะพ่อนะมาทำมาลูกลืม
ครับปู่
เอาเปรียบพ่อว่าเนี่ย
<chuckles>
เออหรือเอาเปรียบพ่อมันเนี่ยลูก
บ่ได้
ไม่เอาเปรียบว่าพ่อว่านี้มันได้เยอะแต่ข้ามมามันหมดมาข้าง มันเลยลืมไข่คายหรือว่าคำ เอาก็คือแต่ว่าอื้อนั่นก่อนก่อน
จ้าปู่
รอบมือแรงมันหยอดข้างไปไป
จ้าปู่
ห้ามเอาออกได้หยอด รอบรอบไปหยอดข้างอื่นข้างใด
จ้า
แปลว่าข้างรอบไปบ่ได้บ่เป็นหยังพออนุโลมบ่ต้องหยอด เนาะ
จ้าปู่
แต่ห้ามแค่ข้างพอนะใช้เราใช้เลย
จ้า
ใช้เราต้องใช้เลยเนาะ
จ้าปู่
โอเคไหม
โอเคจ้าปู่
วันนี้ตกลงกันเนาะ
จ้า
ใช้ใช้ข้างเอามาเอาข้างมาดู นี่คือข้างเนาะเอามาดู อันนี้คือข้างพ่อเด้อหูจักข้างบน
จ้าปู่
หยอดนั่น ข้างพอถือมาแพงนะ เพราะว่าลูกหลานถือมาถวายแพงนะ
ครับปู่
นี่อันนี้คือข้างแล้วคือมือหูลูกกลางมา
ครับ
ขั้นยืมได้กระโดดก็ยืมเด้อ
ครับปู่
พอบ่ให้ออกทอยดอก
ครับ
ค่าข้างเขาเอามาให้เลย ค่าข้างของจักว่าเขาถือมาเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ของจัก
จำนวนเท่าใดครับปู่
เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ของจักว่า ขั้นใดมือต้องหยอดนะหยอดนะ
ครับปู่
จ้าปู่
เป็นเงินเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบาท
เป็นเงินเก้าสิบเจ็ดบาทลืมเออมันยังมันเหี่ยอยู่หนึ่งลืมกุญแจบ่ลืม
กุญแจ
ครับปู่
มือหักกุญแจพร้อมแล้วลืมพอบ่ให้ใช้เปิดแล้วเขาจะเปิดเอานะ
ครับปู่
คือนั่งหนักนอน ล็อกไว้นะแล้วเอาหน่วยกุญแจ ล็อกแล้วก็เอาลูกกุญแจเสียงไว้นะอืมเสียงไว้ให้ดีบอกแค่เออบางทีซื้อไม่ถูกอาจจะมาเปิดเอาของพ่อไปต่อทุนไม่ได้นะไม่อนุญาตไม่ได้ เพราะว่าคือมาจังว่าเพิ่มมาคือเออ เก้าสิบเจ็ดบาทคุณนะ
เก้าสิบเจ็ด
เข้าใจไหม
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดแต่ว่ารอบแรกนะอีนั่นก็ก่อนจักบอก
ครับ
จ้าปู่
เอามาใช้เท่าไหร่คุณจักบอกรอบแรก
ใช้ยาบาทจ้าปู่
เอ้า พ่อเบิ้ลให้เลยไปให้เบิ้ลไปเลยไป
เหมือนเลยจ้ะ
ให้เบิ้ลเลยไปอืมแล้วแต่ถือใครแต่ว่าให้เบิ้ลให้เบิ้ลให้เบิ้ลมัน คุณนะเบิ้ลเลย
เบิ้ลเลยแม่นบ่ปู่
เบิ้ลเลยจัดเลยจัดเลยจัดเร็วๆจัดเร็วๆแล้วบอกเสือเออเร็วๆมันคือว่าได้ใช่ค่ะ
ครับ
อืมใช่เลยใช่เลยนะห้ามเอาออกนะกุญแจเพราะปิดตายตัวนะเนาะอืม
ครับปู่
เออผ่านไปเนาะหาให้ได้ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยทุกวันแล้วก็ทุกรอบด้วยนะอีนางกองกอย
จ้าปูจ้า
คนละเขียนไว้เรื่องการพอลืม เอออีนางกองกอย
จ้าปู
จะดอดจริงๆไหม
หยอดจ้าปู
ชิบเก้าเอาอีกแล้ว
จ้า
ชิบเก้าเอาจัด พอรอบเรื่อง เดี๋ยวนี้ละเรื่องนี้ละอ้าวเฮ้ยเฮ้ยรวยรวยนะลูกนะ
จ้า
ได้หรือหรอกได้ตกมกตกใจหรือหรอก
หมดแล้วจ้าปู
อ้าวหมดแล้วบอก คือว่ายังเหลือเนาะ อ้าวหมดแล้วก็หมดเนาะไม่เป็นไร เออทั้งรับลูกร้านได้ทางทักทกบุญไป ได้เงินเครื่องปูตามมาเจรจาผ้าชื่อมาบอกกับลูกกับร้านเออด้วยการนิมนต์ของแม่ครูหอมหวนนิมนต์ปู่ตา นิมนต์ปู่คือผักขาวนิมนต์ปู่บุญคุ้มและปู่ภูมิเออให้มาเจรจากับลูกหลานด่วนให้มาออกความคิดเห็นหน่อยว่าจะทำยังไงรอบเช้ากับรอบแรงว่าทางว่ามันรู้ว่ามันนิมนต์พอมาอย่างเดียว ให้มาสอนหนังสืออืม อีพ่อสอนหนังสือให้หน่อยลูกถือลูกหาไม่คงมีแต่คนปึกปึกว่าค่ะ มีปองเลยแต่ไม่ปองหลายว่าค่ะผู้ใดปองก็มัวอีนางกองก่อยว่าค่ะเป็นหัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าทีมได้นะ ถือว่าผ่านนะแต่บอกเขียนอื่นจะไปหาเชียร์มาหลายเรื่องอืม
จ้า
เออเขียนง่ายๆก็คือจะไปเอาเรื่อง ก็ไปหาเชียร์นะ ต้องเชียร์หัวหน้าห้องนะ บอกเชียร์อื่นหัวหน้าร่อง ว่าเขาท่าปันไหนเรื่องเขาจะพาลงทงลงท่าไป เออชวนเสียยืมอ่ะอืม ชวนเสียยืมเหมือนว่าเป็นหนังเนาะบางก็เด้อ อีนั่นก็ก่อนเป็นหัวหน้าใช่ไหม เออเป็นหัวหน้าห้อง บอกเสียเออเป็นหัวหน้าร่อง ชวนยืมเป็นหางแถวอืม
ครับปู่
เออ นะได้คือแบบได้คือแบบมาติวเข้มนะวันนี้ติวเข้ม
ครับปู่
เพราะว่ามันกำลังอ่อนกำลังลงอืมหูจักบ่อืม
<chuckles>
นี่มันกำลังอ่อนกำลังลงเนี่ยหูจักบ่เริ่มเห็นบ่เริ่มเนี่ย
ครับปู่ ครับปู่
เนี่ยกำลังอ่อนกำลังนี่
ครับ
ต้องติวเข้มนะมึงนะติวเข้ม
ครับ <chuckles> ครับ
เดี๋ยวเอามาให้พ่อตรวจสอบดูว่า
<chuckles>
ว่าจะผ่านไม่ผ่านพรุ่งนี้โอ้ติวเข้มติวเข้ม
ครับปู่
ผ่านไม่ผ่านเนี่ยเออเพราะว่า มันกำลังอ่อนกำลังลง ต้องเพิ่มกำลังให้มันใช่ไหมอึ่งนางนางน้อย
ค่ะปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นขึ้นมาเลยถึงว่าปล่อยให้มันอ่อนลงไหนเกินไหนอื่น
<chuckles> ครับปู่
เขาเรียกว่าคนไม่พัฒนางั้นใช่ไหม
ครับ
เออวันนี้ถือว่าแข็งตึงแข็งมือ อือนั่งก็ก่อนอืม
จ้าปู่
กระเตรียมมือกักบอกกระดาษน่ะเอคือ
จ้า จ้า
รู้จักไหมเตรียมเขียนเข้าใจไหมอืม
เอซี
กระดาษเอคืออ่ะเอาน้ำมายืมมาเติมเรื่องมาอืมวันที่ข้าวอืมเขียนมาคือข้าวลงอืม
ครับ ครับ เขียนแล้วครับปู่
ข้าวก็คือคือคือมาอะไรยืมอืมมันมันข้าวคนผิดนะอืมข้าวคือคือแล้วยืมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เออวันที่ข้าวพอยอบ่
ครับ
พ่อย่อก็คือพฤศจิกายนของห้าหกห้าอืมขีดเส้นใต้เวิร์บอืม
ขีดแล้วครับปู่
แม่คู่อืมแม่คู่หงหวย
<chuckles>
ทำไมถึงหงหวยคือเรียกไม่ทันเมื่อวานคือหลายวันนั้นโอ้ยเขียนชื่อมาอย่างนี้
<chuckles>
แม่ครูรวย
ครับปู่
เขียนให้แต่คนเขียนให้แต่คน